โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ OFFKillerZ กันเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น เป็นอาบัง อาราเบียนดิฟ ลอสกันนะครับ ชื่อ map นี้มีชื่อว่า Liwa Blox ก็จะมีรถให้เลือกใน map มากมายเลยทีเดียว ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันใน map กันเลยครับผม Let's go โอเคครับ พอเข้ามาใน map แล้วก็จะมีการเลือก map แล้วก็การเชิญเพื่อนแล้วก็ ร้านค้าตรงนี้นะครับ เลือก map สามด่านประมาณนี้เลย ผมก็จะกด drive ไปเลย อารมณ์ของ map ก็จะประมาณ เข้ามาก็จะเป็นทะเลทรายรอบๆนะครับผม แล้วก็ธงอะไรวะธงประเทศอะไรวะ เออ นั่นแหละ ช่างมัน โอเค เรามาดูรถ กันเลย รถก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็ให้เลือกซื้อตามสบายใจชอบเลยนะครับ มีโตโยต้านิสสันคุ้นๆว่ะ เฮ้ย ลายมันคุ้นว่ะท่านผู้ชม มันมีเล็กซัสนะครับ แล้วจี๊ป แล้วก็ฮอนด้า แล้วซูซูกิ แล้วก็ รถ buggy บี เอ็ม แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ ขอเลือกโตโยต้า มาเป็นรถเปิดงานในวันนี้ โอเคเลือกคันไหนดี กระบะคันนี้เลย นี่ ไปกัน ถนนก็เป็น กี่เลนวะ หนึ่งสองสามสี่ห้า มีสิบเลนนะครับ สองฝั่งนี้ กว้างเหลือเกินนะครับ เหมาะกับการ drift พูดแล้วเราไปกันเลย Let's go นี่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 มันเป็นอบัง เฮ้ยสามร้อยหกสิบ นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยสองรอบเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันมาใช่ละ เอาใหม่นะครับเออคันนี้อาจจะ drift ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลอง เอากระบะอีกคันหนึ่งโอ้โห โคตรปัดอะมึงขับเป็นยังไงวะ โอ้โห กวาดเรียบ ถ้า drift ไม่ได้ก็ ลอง top speed เอาแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันแรงจังวะ มาไปสามร้อย สามร้อยสิบ เฮ้ย มันจะอะไรขนาดนั้นสามร้อยสิบสอง ดิฟ สามร้อยสิบไปทีนึงนี่ ไงล่ะ โอเคเรากลับมาจุดเกิดนะครับ คือมันมันมันดิฟยังไงไม่รู้เรื่องเลย เอาใหม่นะขอแก้มือนะรอบนี้ขอเป็นเอ่ออะไรวะกระบะ เอากระบะอย่างเดียวจังหวะนี้ ไปกันต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาส่งเขามาดีว่ะ เสียงโคตรโหดอืมหืมหืม หืม นี่สามร้อยหกสิบไปทีดิ รู้ว่ามันจะเป็นรถแดกนะครับอย่างโตเชียว นี่ นี่นี่นี่ เฮ้ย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 มาวะมาวะ มาวะ เฮ้ยมาวะ เริ่มได้แล้ววะ นี่ นี่สามร้อยหกสิบ เฮ้ยกลับมาได้วะ ยังกลับมาได้นะครับ เชฟ เชฟนี่ ดูลีลาพี่ซะก่อนไอ้น้อง โอเคเรามาลองมอเตอร์ไซค์คันนี้กันเลยโอ้ย ยกหน้าได้ไหม ไม่ได้วะทุกคน มันไม่ได้มีให้ยกหน้านะครับ โอเคครับนอกจากนี้ก็มีรถ บักกี้นะครับผมจะพาไปลุยภูเขา ภูเขา ทะเลทรายนะครับ คนว่ามันขึ้นได้ไหม หนึ่งสอง นี่ แรงจัดแรงจัดแรงจัด ไปต่อลูกนั้นไปต่อลูกนั้น โอ้โห ความโกโก้ เชิบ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  เชิบนี่ ต่อมาเป็น เลขซัดห้าเจ็ดศูนย์ เฮ้ยคันนี้ดิฟได้หรือเปล่า เฮ้ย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 เสียงมาว่ะ เสียงมาว่ะ นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยคันนี้ดิฟง่ายนะครับ คันนี้นี่ดิฟไม่ง่ายเลย เราต้องใช้ความเร็วอาศัยจังหวะในการดิฟนะครับ นี่นี่มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ มาว่ะ มันออกถนนว่ะ เฮ้ยมันออกถนนว่ะ ชิบหายแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึงกลับเข้าไปดิ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ใครที่อยากจะเล่นเดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย